สวัสดีครับ การแก้สมการที่เป็น อยู่ในรูปการคูณและการหารก็เหมือนกันนะครับ แก้สมการ เช่นถ้าเรามี x ส่วนหกเท่ากับสามสิบหกแบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง x คูณหก คูณก็ใช้จุดนี้ก็ได้นะครับ dot นี้เท่ากับสามสิบหก ก็สามารถ ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ ก็คือ ถ้ามีหารหกอยู่ก็คูณหกเข้าไปทั้งสองข้างครับแล้วก็ คูณหกเข้าไป คูณหกเข้าไป หกหารด้วยหกก็ได้หนึ่งนะครับหก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก เราก็ได้ x คูณหนึ่งก็เป็น x x หารด้วยหนึ่งก็ได้ x เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ เหลือ x ออกมาแบบนี้ที่เราต้องการ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหกคูณหกได้สามสิบหกใส่หกทดสาม หก สาม สิบแปดทดสามก็เป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้ค่า x ออกมาแบบนี้นะครับ การหารก็เป็นแบบนี้ ถ้ามีคูณอยู่เราก็ต้องการให้หมดไปนะครับ ต้องการให้หกนี้หมดไปเราก็หารหกเข้าไปเหมือนกัน หารหก ทั้งสองข้างนะครับ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก ก็จะได้ x คูณหนึ่งก็ได้ x x หารหนึ่งก็ได้ x นะครับ ก็ได้ x เสร็จแล้วก็ หก หนึ่ง หก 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 สามสิบหก ก็หกส่วนหนึ่งก็คือหกนะครับ เราก็ได้คำตอบมาแบบนี้ หรืออย่างที่บอกไปนะครับว่าสามารถใช้การ ย้ายข้างก็ได้ เช่นเรามี x ส่วนหกเนี่ยเท่ากับสามสิบหก เราก็บอกว่า ย้ายหกนี้ที่หารอยู่ย้ายไปคูณนะครับไปคูณ เราก็จะได้ x เท่ากับสามสิบหกคูณหกนะครับ หกนี่ก็ย้ายไปคูณมันอยู่ตรงนี้ละนะครับ ก็จะได้ x เท่ากับ นี้เหมือนกันสองร้อยสิบหกนะครับ จะเขียนแบบนี้ใช้วิธีเดิมแบบนี้ตามคอนเซ็ปต์ ตามวิธีคิดก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีลัดแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า ดูอันนี้นะครับ ถ้ามี x คูณหก ปกติ x คูณหกเนี่ยเราก็เขียนว่า หก x นะครับ เท่ากับสามสิบหก เหมือนกันนะครับ x คูณหกกับ หก x เราก็ เราต้องการให้นี้หายไป เราก็หารด้วย หก ทั้งสองข้างนะครับอ๋อนี่จะบอกวิธีลัด หกคูณ x ก็ย้ายไปหารนะครับ ย้ายไปหารก็เป็น หกย้ายไปแล้วก็จะเหลือแต่ x นะครับ ก็จะเป็นสามสิบหกหารด้วยหก สามสิบหกหารด้วยหกก็ได้หกนะครับ ก็ได้คำตอบเหมือนกัน ใช้วิธีเดิมหรือว่าใช้วิธีลัดก็ได้ ครับ โอเค สวัสดีครับ